ถ้าย้อนกลับไปว่ามีวิธีการยังไงเนี่ยล่าสุดใน The Insight ได้มีการเปิดเผยคลิปนี้
ท่านเกี่ยวกับเรื่อง
อันนี้เป็นโค้ชคนหนึ่งซึ่ง
ฝากไว้ก่อนว่า
ยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
ท่องเที่ยวแบบ
ค่ะ
แต่มีวิธีในการจูงใจ
มันจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น
ให้เปิดบิล โดยเอาเรื่องการได้ไปเที่ยว
เป็นที่จะต้อง
นะเอามาเป็น
เปิด
แรงจูงใจยังไง
ในเดือนนี้เพราะว่าอ่ะทริปท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะเดือนนี้มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องทริปท่องเที่ยวฝากไว้ก่อนว่าทริปท่องเที่ยวแบบนี้ มันจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นทำไมจำเป็นที่จะต้องเปิด dealer ในเดือนนี้เพราะว่าเดือนนี้มีทริปท่องเที่ยวกี่ประเทศคะ สามประเทศเนาะอ่าสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสเยอรมันบอกเลยว่าตั้งแต่โค้ชปูอยู่ที่นี่มาค่ะ เปิด dealer สองแสนฝ่าได้ไปแค่ฝรั่งเศสแค่ประเทศเดียวแต่เดือนนี้ สามารถเป็น dealer ขนาดเล็กได้อันนี้บอก
นี่คือตัวอย่างเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆบรรดามี มาเป็นแรงจูงใจให้เปิดบิล
ค่ะ
เปิดบิลก็คือซื้อของ
อืม
นะ ทีนี้เรื่องการซื้อของมีสิทธิประโยชน์อย่างนี้คนที่มาเป็น dealer แล้วจะขยับก็มีเส้นทางการเติบโตแต่มาถึงวันนี้เรียกได้ว่าวิมานทลาย คำว่าวิมานทลายคืออะไรนะ วิมานทลายคือชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้า ของผู้ต้องหาเนี่ยก็พังทลายลง เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากมาแจ้งความ แต่ผู้ต้องหายังเป็นผู้บริสุทธิ์ขณะนี้สิ่งที่ต้องพิสูจน์คืออะไรฝั่งของ ดิไอคอน เนี่ยพยายามจะชี้แจงว่าเป็นธุรกิจขายของออนไลน์ ถ้าเป็นขายของออนไลน์เนี่ยจะเป็นแบบด้านบนเนี่ย นะ ภาพด้านบน เนี่ยครับก็คือมีตัวแทนจำหน่ายแล้วขายไปให้ผู้บริโภค แต่ถ้าเป็นแบบด้านล่างมีบอสมาช่วย ในการจำหน่าย แล้วก็มีแม่ขายมีลูกทีม แต่แขนงย่อยออกไป แล้วก็ลูกทีมก็ไปหาสมาชิกเพิ่ม เพราะว่าคนที่ได้สมาชิกเพิ่มแม่ขายแล้วก็บอสมีผลประโยชน์ นะเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นประเด็นปัญหาแล้วนะแล้วโครงข่าย The Icon Group ตามข้อมูลเท่าที่ปรากฏในขณะนี้ Big Boss อยู่ข้างบน บอสซึ่งเป็นบอสขายของนะก็คือบรรดาคนที่ถูกออกหมายจับแล้วก็อยู่ในเรือนจำตอนนี้ ในขณะเดียวกันบอสดารา มีหน้าที่ฉายแสง สร้างเสน่ห์ให้กับ องค์กร ก็โดนดำเนินคดีแล้วแต่ด้านล่างคือแม่ข่าย คนเหล่านี้จะอยู่ในล็อตสองหรือไม่ ทั้งหมดยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะต้องพิสูจน์ว่ามีพีระมิดมีผลประโยชน์ไล่ขึ้นไปแบบนี้ รวมไปถึงการเปิดบิลก่อนหน้านี้ สองพันห้าร้อย เป็น distributor สองหมื่นห้าพัน เป็น supervisor สองแสนห้าหมื่น เป็น dealer แล้วก็การขยับของ dealer นะยังมีอีกหลายชั้น นะ การเปิดบิลการเปิดบิลต่างๆนะรวมไปถึงการขยับชั้นต่างๆล้วนแต่มีรางวัลผลตอบแทนใช่ไหม บางรูปแบบก็เป็นทริปท่องเที่ยวซึ่งขายคืนเป็นเงินได้ถ้าไม่ไป นะแล้วอย่าง Grand Dealer Presidential Dealer Wisdom Dealer Crown Dealer Royal Crown Emperor ขึ้นไปเป็นบอส แล้วแต่ละขั้นเนี่ยล้วนแต่มีผลประโยชน์
ค่ะ
นะทั้งหมดนี้คือต้องไปพิสูจน์ มีหลักฐานไหมว่าเขามีแบบนี้ ตอนนี้มีคำให้การของผู้เสียหายเยอะแยะมากมาย ทั้งหมดต้องไปพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรม รวมไปถึงระบบจูงใจด้วยผลประโยชน์ให้มุ่งขยายคน ถ้าจำได้บอสพอเคยออกรายการโหนกระแสคุณหนุ่ม บอสพอนี่ปฏิเสธไม่เห็นไม่รู้จักพีระมิด แต่ถ้าเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยโครงข่ายหาคนเนี่ยเขาจะมีการแบ่งปันผลประโยชน์กันยังไงมันมีคลิปในโลกโซเชียล แต่อันนี้ไม่ใช่พูดถึงดิไอคอนนะพูดถึงว่าถ้ามันเป็นโครงข่ายเป็นพีระมิดเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยการหาสมาชิกใหม่ยังไง เช่นเดียวกันกับระบบ Dropship Fulfillment ที่อ้างว่าไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของ แล้วจริงๆระบบนี้ The Icon ใช้เนี่ยใช้เพื่อเจตนามุ่งหวังขายของไปให้ผู้บริโภคใช้ มีรายได้จากตรงนั้นหรือให้มีการเปิดบิลโดยสมาชิกรายใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะรับรู้รายได้ทันที
ค่ะ
แล้วของมีการหมุนเวียนสอดคล้องกับยอดรายได้หรือไม่ รวมไปถึงเส้นทางการเงินมันจะบอกว่าเงินมันไหลไปที่ไหนที่ใครยังไง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ต้องพิสูจน์นะฮะอันนี้คือกรณีของ The Icon Group ส่วนเรื่องรถหรูฮะวันนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายเช่นเดียวกัน นี่คือรถหรูที่ถูกย้ายมามาที่กองปราบเพิ่มเติมนะฮะตำรวจปคบวันนี้อายัดรถหรูของบอสพอเพิ่มอีกหนึ่งคัน
ก็คือคันนี้สีเขียวนะคะ แลมโบกินี่ Huracan Evo นะคะ สีเขียวเลยมูลค่า ยี่สิบสอง ล้านนะคะ ก็นำมาไว้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดเผยว่ารถคันนี้หายไปหลังจากที่บอสพอลเนี่ยถูกจับ ตำรวจก็ตามมาหลายวันนะคะ จนกระทั่งได้รับการติดต่อจากทีมทนายความของบอสพอลบอกว่ารถคันนี้เนี่ยไปจอดอยู่หน้าวัดลาดพร้าว แถวแถวลาดพร้าววังหิน วันนี้ก็เลยไปนำรถกลับมานะคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพหลายๆมุมนะฮะรถคันนี้ครับคือมีการเปิดดูด้วยข้างในเป็นยังไงนะ
ค่ะ
นี่คือรถ แลมโบกินี่ นะฮูราคาน อีโว มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านบาท
ใช่
เป็นคันที่เก้าของบอสพอที่ถูกอายัด
ค่ะ
นะถ้ารวมของกลางทั้งหมดที่เป็นรถหรูแล้วเนี่ยกี่คันแล้วฮะสามสิบคัน
อืม
นะจำนวนเนี่ยกว่าสามสิบคันแล้วตอนนี้ที่ถูกตำรวจสอบสวนกลางได้มีการอายัดไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะรถยนต์คันนี้ที่น่าสนใจคือหายไปก่อนหน้านี้หลังจากที่บอสพอถูกจับดำเนินคดีตำรวจตามหามาหลายวันจนกระทั่งได้รับการติดต่อจากทีมทนายความของบอสพอว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่หน้าวัดลาดพร้าวย่านลาดพร้าววังหินฮะ
อืม
มหัศจรรย์มากเอ๊ะแล้วไปโผล่อยู่ตรงนั้นได้ยังไงมันมีเครื่องย้ายมวลสารอะไรอยู่หรือ วันนี้ทีมทนายความของบอสพอเข้าไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วรายงานระบุว่าเป็นผู้ประสานกับเจ้าหน้าที่ ให้ไปรับรถคันดังกล่าวนะครับ
ญาติของผมได้รับทราบจากทางทีมงานเนี่ยแหละครับ ว่าเป็นญาติของคุณญาติของคุณพอประสานมา
ว่าให้ให้เราเอาเรื่องรถเอารถมาคืน
ใช่
เอ๊ะทำไมทำไมจะต้องมีทนายมาร่วมในการส่งมอบ
ครับ อ๋อบังเอิญว่าผมอยู่ศาลอาญาใกล้ๆก็เลยเดินทางมาครับ
เป็นเป็นพยานเหรอคะหรือว่ามายังไง
มาในฐานะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมเราจะต้องมาอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้
อ๋อ จริง ๆ แล้วผมจะมามันก็นิดเดียว ผมแค่ คือผมในฐานะทนายความเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูแลว่าทรัพย์สินของตัวลูกความเราเนี่ยมาส่งมอบจริงไหมแค่นั้นเอง
เฉพาะวันนี้มาดูส่งมอบในลมโบกินี่คันนี้คันเดียวป่ะฮะ
ถูกต้องครับ
ลัมโบ
ใช่ครับ
มูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมพอไหม
ผมไม่ทราบครับ
อืมคนที่ประสานเรามาเป็นใครฮะ
อ่าก็เหมือนที่ผมแจ้งไปครับผม เป็นญาติ
คันนี้ราคาประมาณยี่สิบสองล้านบาทนะเป็นคันที่เก้าของบอสพอที่ยึดเอาไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้ารวมทั้งหมดเฉพาะรถหรูมีรถของคุณกันมีรถของใครต่อใครด้วยเนี่ยรวมทั้งสิ้นสามสิบคัน
อืม
นะอ่าเดี๋ยวดูภาพรถนะฮะคือรถคันนี้ยี่สิบกว่าล้านคันเดียวเนี่ย นะ แหมเบอร์ของกลางซะด้วย นะ คือเป็นรถ คันที่สามสิบรวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดตอนนี้ประมาณสองร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
ที่มีการยึดอายัดเอาไว้